เอาเธอเอากล่องมือไปแถมให้น้องกันไป
มา
ไป
เมื่อกี้แถมมันนั่นไปแล้ว เดี๋ยวแถมปอกมือไปเพิ่ม
<laughs> มาไกลครับ <laughs> น้องเป็น เอฟ ซี ด้วยดูที่คลิปเลยน้องบอกอ่ะ
ครับ
ของครับฝุ่นเลยนะ
ครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีค่ะ
<laughs> ถ้ามาตอนไหนก็โทรปัวก่อนได้ครับเผื่อไม่อยู่ครับ ได้ครับนี่ครับลูกค้ามาจากบ้านไร่นะครับ ก็มาจัดชุดสีไปนะครับหนึ่งชุดนะครับ งานชุดสีของเราก็มีเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะนะครับ มีเกือบทุกสีอะแต่ตอนนี้ก็โล่งๆบ้างนะครับ ตอนนี้แต่สต็อกข้างบนเนี้ยก็ขึ้นให้เต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับ เอส อาร์ ไอ บังลมร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับโนวา เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ นี่แล้วก็งานล้อนะครับ งานล้อพร้อมดุมลำล้อพร้อมขึ้นนะครับ มีเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ มาได้เลยนะครับ งานเยอะมากตอนนี้ แล้วก็มีพวกคาร์บอนนะครับ ตอนนี้ตู้คาร์บอนยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ตู้คาร์บอนก็ขึ้นให้เต็มพิกัดเลยนะครับ ตอนนี้ ของมีแบบจุกๆนะครับ นี่บาร์โช้คนะครับ โช้คก็มีนะครับ เติมให้ตลอดนะครับ โช้คนะครับ เติมให้นะครับใครจะมาดูงานโช้คนะครับมาได้เลยนะครับ งานโช้คเยอะมาก นี่ไปอีกแล้วออกอีกคู่แล้ววันนี้ ว่าเริ่มโล่งหลายหลายช่องละ ไป